สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมา cast เกม Seven Guardian ครับ จากค่าย สี่สามสาม แม่ห่างหายหน้าตาไปนานนะครับ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า ไม่ค่อยได้อัดคลิปในช่วงนี้ แล้วทำไมคราวนี้มา cast เกม Seven Guardian ครับ เพราะว่าสนุกดีฮะ เล่นแล้วแบบเออแอบติดอยู่ก็เลยอ่ะ cast เกมนี้แล้วกันวะ ซึ่ง Seven Guardian เนี่ยวิธีการเล่นของเกมทั้งหมด ไปโหลดมาแล้วมันจะสอนเองครับ เพราะมันยาว คือขืนเล่านี่คงจะนาน แต่คิดว่าถ้าเกิดโหลดปุ๊บเล่นตาม tutorial มานะครับ ไม่ยากมันสอนให้หมดแล้วครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ วันนี้จะมาทำอะไร เราจะมา cast เรื่องของ unit เผ่า normal ครับ เพราะว่าเกมนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด เผ่า ถ้าเกิดเรา cast ทีเดียว สิบเอ็ด เผ่าเนี่ย คลิปน่าจะประมาณ หนึ่งชั่วโมงสิบนาที ซึ่งโคตรโคตรยาวเลยฮะ แล้วคงจะปิดกันตั้งแต่ สาม นาทีแรก ก็เอาแค่เผ่าเดียวก่อนนะฮะ วันนี้ก็คงเป็นเผ่าที่ basic สุดก็เผ่า normal คือเกมนี้เนี่ย ทุกเผ่าจะมี เจ็ด อาชีพเหมือนกันหมด แต่ความเก่งจะไม่เท่ากันครับ ซึ่ง normal นี่มันกากทุกตัวฮะ อ่ะ กากทุกตัวแล้วป่าจะรีวิวทำปล่อยอะไรครับ ก็รีวิวหน่อยนะจะได้ไม่พลาดว่าเออปั้นไม่ปั้น ถ้าเกิดใครกลัวยาวนะครับ ปั้น Archer ตัวเดียวพอครับ เก่งสุดที่เหลือไม่ต้องปั้นก็ได้ฮะ แต่เกิดว่าจริงๆเนี่ยเราต้องปั้นตัวครับเพราะเราอยากจะได้เพชรสามเม็ดจากการปั้นเวลเต็มเนี่ยครับไอ้ตรงเนี้ยแปลว่าได้ละสามเม็ด เพราะงั้นปั้นนะครับ เอาแค่สามเม็ดแล้วกินผสมอะไรก็ว่าไป โอเค เริ่มเลยดีกว่าครับ ตัวที่หนึ่งครับ normal warrior ครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ดูคลิปป่าแล้วอยากเฮ้ยอยากจะรู้เองเนี่ย มันมีปุ่มเนี้ย ปุ่มรีวิวเขาจะพูดกันว่าตัวเนี้ยคนปั้นไม่ปั้น ซึ่ง normal warrior เนี่ยกากสุดในหมู่ warrior ให้รีบเปลี่ยนครับ จบไปหนึ่งตัวครับ warrior เองจะไม่รีวิวอื่นเลยเหรอวะ ก็มีโจมตีโดยใช้ขวานจากฟ้ากับ ใช้ขวานปักก็ฟันกับปลาขวานนะครับ ซึ่งเบาๆกากด้วยครับ ผ่านไปหนึ่งตัว ตัวที่สองครับ Rogue normal บอกว่าอะไรครับ กินดิรออะไร ขอบคุณครับ ปิดไปเลยแล้วกันนะฮะ ก็มีฟันกับกระโดดและปามีดจบ เผ่ามัน normal normal จริงๆนะฮะ ตัวที่สามครับ Archer ดูซะหน่อยเขาว่าไงบ้าง ถ้าไม่มีตัวยิงแรงๆก็น่าใช้ แต่ในคลาส Archer เนี่ยกากสุดอยู่ดีครับ มีตัวอื่นมาก็ใช้ตัวอื่นดีกว่า ฝั่งลาวๆนะฮะ แต่เท่าที่ลองดูคือ Archer ก็โจมตีใช้ได้นะ ไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไป เพราะถ้าเกิดไม่มี Archer ตัวอื่นเนี่ย ตัวนี้ก็พอทุไถครับ ดีสุดของกลุ่มนี้แล้วครับ ตัวที่สี่ Defender ไม่ต้องอ่านก็รู้ว่า มีตัวอื่นก็ใช้ตัวอื่น นั่นแหละครับ ถ้าไม่มี Defender ตัวอื่นใช้ใช้ตัวนี้ไปก่อน คือเป็นแค่ทางผ่านนะฮะ normal เนี่ย ตัวที่ห้าครับ Wizard ตัวนี้เนี่ยตอนเห็นโชว์หูแม่งยิงเวทเป็นหมู่อ่ะ ดี แต่อ่านรีวิวปุ๊บกินดีที่สุดเห็นด้วยครับ ไม่มีอะไรจะเถียงครับ นี่ก็กินไปนะฮะ ตัวที่ห้า Golem อ่า ตัวแท้งทำ damage อ่อนสุดในบรรดา Golem ทุกเผ่า normal นะ ไม่ใช่ suck หรือว่าไม่ใช่แบบห่วยคาครับ แต่ก็ normal ฮะ มันก็ไม่มีตัวอะไรดีกว่านี้นะไอ้ไม่ใช่ตัวแย่กว่านี้นะครับ นี่คือเผ่าที่แย่ที่สุด สุดท้ายครับ Warlord ก็คงยังมีสถิติคือ Warlord ปกติไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว พอมาเป็น normal ได้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยครับ เพราะงั้นถ้าจะรีบปั้น ตัวนี้ปั้นท้ายสุดเลย แต่ถ้าเกิดจะมาใช้งานก็เผ่าอื่นเช่นกันครับ สรุปนะครับ เดี๋ยวจะมี เอ่อแปลงขึ้นให้ เผ่านี้นะครับ normal ปั้นใช้งานจริงแค่ Archer ตัวเดียวพอใช้ได้ครับ คือพอใช้ได้นี่คือพอใช้ได้จริงๆนะ ไม่ใช่พูดแบบให้มันเวอร์นะ คือถ้ามี Archer อื่นปั้นอื่นนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็พอใช้งานได้ ซึ่งโดยรวมไม่ได้เผ่า normal ตัวไม่ผ่านครับ ไม่มีเก่งสักตัวเลย ถ้าจะปั้นปั้นคนอื่นครับ รีวิวกันทำไมถ้าจะพูดขนาดนี้ พูดเพื่อไม่ให้พลาดในการปั้นครับ แล้วก็ตัวอื่นก็บวกสามเอ้ยไม่ปั้นเต็มสามสิบปั้นเต็มสามสิบเพื่อที่ว่าเอาเพชรสามเม็ด ส่วนที่เหลือก็ตามแรงที่ให้ไปนะครับ ครับก็ขอจบที่แต่เพียงเท่านี้นะครับ ครั้งหน้าไปเผ่าเฟรมกันบ้างจะมีอะไรตื่นตาตื่นใจขึ้นมาหน่อย ส่วนเผ่าน้องก็ขอจบที่คำว่ากากอครับ จบแล้วครับ สวัสดีครับ